สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงทั่วไป การงานการเงิน สุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักบางส่วนนะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ประจำเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงทั่วไป การงาน การเงิน สุขภาพโชคลาภ แล้วก็ความรักบางส่วน ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็สำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คุณคือชาวธาตุน้ำนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะ ดูจากหน้าไพ่นะ Major Arcana ขึ้นมาใบเดียวและเป็นไพ่ของ ความ หม่นหมอง ความคิดมากนะคะ ความโศกเศร้า ความคลุมเครือ ไม่สว่างไสวเอาเสียเลยนะคะ รวมกับตัวตนของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ได้เป็นไพ่5ถ้วย 5ถ้วยนะคะ คิดมาก คิดเยอะ เศร้า เสียใจนะคะ จมอยู่กับอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะเนาะ ก้มหน้ามองถ้วยที่มันได้หกล้มไปแล้ว ไม่สามารถที่จะเอาน้ำในถ้วยที่มันไหลออกไปกลับคืนมาได้นะคะ ดังนั้นค่ะ สิ่งต่างๆที่มันได้จบลงไปแล้วตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมา หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆที่มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้นะคะ จงมีกำลังใจนะคะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองแล้วเงยหน้าขึ้นมา ตัวคุณยังมีความหวัง มีความฝันนะคะ ถ้วยอีก2ใบข้างหลังมันยังตั้งอยู่นะคะ แค่คุณเหลียวกลับมามองนะคะ สิ่งดีๆอยู่ข้างหลังคุณอยู่รอบตัวคุณ อย่าจมปลัก อย่าโฟกัสกับเรื่องที่มันผ่านไปแล้ว เรื่องที่มันไม่ดีนะคะ move on ออกมานะคะ หันหลังให้กับมันนะคะ แล้วก็หันหน้าให้กับถ้วยที่มันยังตั้งอยู่ดีกว่านั่นเองนะคะ ก็ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณคือชาวธาตุน้ำ คุณมีอารมณ์อ่อนไหวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยิ่งช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะเจอเรื่องราวเลวร้ายต่างๆนะคะเรื่องราวที่ทำให้ตัวคุณโศกเศร้าเสียใจเรื่องราวที่ติดอยู่ในหัวใจเอาออกไม่ได้สักทีนะคะแต่ว่าไม่รู้สึกว่าในเดือนมีนาคมนี้ถ้าหากว่าพิจารณาให้ดีมีสติอยู่กับตัวเองให้มากๆตัวคุณสามารถที่จะ move on ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของการงานค่ะการงานของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกถ้าเป็นไพ่งานจริงๆเนี่ยขึ้นมาแค่ใบเดียวนะคะได้เป็นไพ่ใบสรุปเลยก็คือไพ่8ไม้เท้านะคะ8ไม้เท้านะคะงานที่เกี่ยวกับการสื่อสารการออนไลน์งานพูดงานให้กำลังใจที่ปรึกษานะคะหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางคมนาคมแบบนี้นะคะก็ไม่รู้สึกว่าสามารถเป็นไปได้อยู่นะคะสามารถดำเนินการไปได้เรื่อยๆเนาะสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็ยังทำงานของตัวเองไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะถึงแม้ว่า เราอาจจะเบื่อมากๆนะคะอยากจะออกแล้วนะคะไม่ไหวแล้วนะคะ บางคนอยู่มานานแล้วนะคะแล้วก็ รอโบนัสรอการขึ้นเงินเดือนรอการปรับ ตำแหน่ง ไม่มีเลยภายใน 2-3 ปีที่ผ่านมานิ่งอยู่ที่เดิมนะคะแต่ไม่รู้สึกว่า ถ้าหากว่าคุณยังอยู่ต่อไปถามว่าอยู่ได้ไหมยังอยู่ได้นะคะยังอยู่ได้ยังสามารถที่จะทำงานที่ตรงนี้ได้อยู่แต่บางคน แบบว่าสุดๆแล้วอยากจะออกไปแล้วนะคะนะก็ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าตัวคุณอยากจะออกมา ก็สามารถทำได้ไหมไม่รู้สึกว่ามัน เอาจริงๆแหละมันก็ยังไม่ใช่จังหวะแล้วก็เวลาที่จะออกมาแต่อยากจะให้หานะคะ passion ดีๆในการทำงานต่อไปอย่างเช่นถ้าหากว่าคุณเบื่อกับงานประจำแล้วนะคะอยากจะหางานอดิเรกทำนะคะก็อาจจะเป็นการ ทำเกี่ยวกับงานออนไลน์ได้นะคะรับเป็นจ็อบได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งการขายออนไลน์ขายของออนไลน์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจะขายอะไรนะคะก็ขายของเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสิ่งอาจจะเป็น พวก เขาเรียกว่าสินค้าที่เกี่ยวกับความชอบนะคะเกี่ยวกับงานแฟชั่นนะคะงานเขาเรียกว่า handmade เนาะหรือว่า เกี่ยวกับ เด็กก็ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือว่าความสวยความงามอะไรประมาณนี้ค่ะก็สามารถที่จะทำเพื่อที่จะหารายได้เสริมนะคะหรือว่าหา passion ดีๆในการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับนะคะในเรื่องราวของการงานเนาะการงานสำหรับคนที่ตกงานอยู่นะคะถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆหรือเปล่านะคะก็ในช่วงปลายเดือนนะมีเกณฑ์มีโอกาสนะคะที่จะได้ข่าวดีนะคะอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะในเรื่องราวของการงานเนาะ ตัวคุณอาจจะได้เริ่มต้นนะคะงานใหม่ๆนะคะตรงนี้เนาะอาจจะเป็นงานใหม่ที่ตัวคุณไม่เคยทำเลยก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นงาน แบบเดิมนะคะแต่ว่า เริ่มในองค์กรใหม่ซึ่งตัวคุณอาจจะต้องไปเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะอาจจะมีงานหลายๆอย่างที่ตัวคุณไม่เคยทำก็อาจจะได้รับโอกาสในการ ฝึกฝนนะคะในการเขาเรียกว่า หัดนะคะที่จะทำตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันขอให้ตัวคุณมีความกล้านะคะอย่ายึดติดอย่าจมกับ ตำแหน่งเดิมๆนะคะอย่ายึดติดกับสิ่งเดิมๆที่เคยทำลองทำสิ่งใหม่ๆบ้างนะคะชีวิตจะได้มีสีสันเนาะนะคะจะได้รู้ศักยภาพของตัวเองว่าเอ้ยตัวเองเนี่ยมีความสามารถนะที่จะทำสิ่งใหม่ๆได้นะคะอย่าจำกัดเขตของตัวเองในความคิดแค่ความคิดว่าเอ้ยฉันไม่น่าทำได้แบบนี้ค่ะเนาะเปิดโลกเบิกเนตรตัวเองนะคะคุณทำได้นะการงานไปแล้วนะคะการเงินไปแล้วนะคะโชคลาภค่ะโชคลาภของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภลาภลอยบ้างไหมนะคะมีไพ่1เหรียญเข้ามาแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชค เข้ามาแน่นอนจะมีคนหยิบยื่นเงินนะคะให้กับคุณหรืออาจจะเป็นเงินที่ได้มาจากฟลุกๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่นะคะถ้าหากว่าคุณได้เงินก้อนนี้มาแล้วอะค่ะไม่รู้สึกว่าตัวคุณต้องแบ่งไปทำบุญบ้างนะ แบ่งไปทำบุญบ้างนะคะบริจาคนะคะ เกี่ยวกับแสงสว่างนะคะบริจาคน้ำนะคะหรือว่าเป็นบริจาคในเรื่องราวของ อาจจะเป็น หนังสือสวดมนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะตรงนี้เนาะก็จะช่วยนะคะหนุนดวงของคุณให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเนาะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะเครียดเนาะ เครียดมากๆนะคะ คิดเยอะคิดมากนะคะแล้วก็เมื่อเรามีความเครียดเนี่ยอารมณ์เราก็จะแปรปรวนอ่อนไหวง่ายเนาะมีไพ่เด็กถือดาบเข้ามาด้วยแบบนี้ระมัดระวังในเรื่องราวของคำพูดแล้วก็อารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์อ่อนไหวง่ายเครียดง่ายเหวี่ยงง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้ระมัดระวังนะเพราะว่าในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคนเยอะๆมากหน้าหลายตานะคะก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดอารมณ์ความเครียดนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของการปวดตั้งแต่ท้ายทอยนะคะลงมาถึงคอบ่าไหล่หลังเอวสะโพกบั้นท้ายนะ คนที่ ปวดหลังบ่อยๆนะคะ นะระมัดระวังนะคะโรคกระดูกทับเส้นประสาทนะคะตรงนี้ถ้าหากว่าเป็นแล้วต้องรักษายาวได้นอนยาวเลยก็ต้องดูแลตัวเองให้มากๆเช่นเดียวกันนะคะอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรที่ น่ากลัวนะคะ ตรงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกายและหัวใจ โดยเฉพาะความคิดความวิตกกังวลของคุณอ่ะมันอยู่ในหัวของคุณ คุณต้องออกมาให้ได้นะคะสำหรับในเรื่องราวของความรักเดี๋ยวไมค์จะทำคลิปเจาะลึกแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ใน playlist ได้เลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ไมค์จะอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนเนาะสำหรับคนโสดถามว่าแบบคนโสดสนิทนะคะ ถามว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับใครใหม่ๆหรือเปล่า มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอนะคะ กับคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ อาจจะได้เจอกันจากการติดต่อสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่มองว่าอาจจะเป็นแค่การทำความรู้จักกัน ยังไม่มีการพัฒนาใดๆนะคะสำหรับคนโสดเนาะ หรือบางครั้งบางทีนะคะ คนโสดที่เพิ่งจะโสดนะ เพิ่งจะเจ็บปวดมาจากความรัก เพิ่งจะจบความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ ตัวคุณยังลืมคนรักเก่าไม่ได้ ยัง move on ไม่ได้นะคะ ยังคิดถึง ยังรอคอยอยู่นะคะ แต่ว่าตามหน้าไพ่ไม่มีเกณฑ์นะคะ ที่จะมีการกลับ ยังไม่มีเกณฑ์ที่คนรักเก่าจะกลับคืนมา มีแต่ตัวคุณที่คิดถึงฝันถึงนั่นเองนะคะสำหรับคนที่โสด แต่มีคนคุยสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ยังคงไม่ชัดเจนอยู่ มีไพ่เดอะมูนเข้ามาแบบนี้นะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ก็ ยังคุยกันได้ค่ะนะยังคุยกันไปได้อยู่ แต่ว่ามันนิ่งๆ เงียบๆ เฉยๆ หาความชัดเจนไม่ได้ไพ่เดอะมูนนะคะ ไม่มีความชัดเจนแน่ๆนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับนะคะ คนที่มีคู่แล้วหรือแต่งงานแล้วนะคะ ถามว่านะคะ เป็นยังไงบ้างนะไม่รู้สึกว่าให้ระมัดระวังในเรื่องราวของความเครียดความวิตกกังวลนะคะ ตัวคุณมีความคิดเยอะคิดมากบางครั้งบางทีเอาเรื่องเก่ากลับมาคิดใหม่นะคะซ้ำเดิมเก่าๆกลัวว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นกลัวว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักที่ไม่ดีนะคะ หรือนะคะคนรักเคยทำร้ายจิตใจนะคะเนาะก็มันคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆอะค่ะ ซึ่ง เขาอาจจะเป็นคนใหม่แล้วก็ได้ เราตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็มีเขาอยู่ในชีวิตจนถึงทุกวันนี้แล้วก็อยากจะให้ ทิ้งความคิดทิ้งความ เครียดทิ้งเหตุการณ์เก่าๆทิ้งไปนะคะ ทิ้งไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เราตัดสินใจที่จะให้โอกาสเขาแล้วก็มีเขาอยู่ในชีวิตในทุกๆวันแล้วก็อย่าเครียดในเมื่อเราให้โอกาสเขาแล้วเราก็ควรที่จะมั่นใจในตัวเขาแล้วก็มั่นใจในความรักที่เรามีให้เขานั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจคอมเมนต์ดีๆให้ไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ